หามาเบิ่งรถรถดำแฝดคนละฝาครับ สีเดียวกัน แต่ว่าคนละสเปคครับผม นี่มาเบิ่งคันนี้ก่อน ตัวนี้เป็นฮีโน่นี่วิกเตอร์ครับ เป็นใส่หัวใส่สติ๊กเกอร์วิกเกอร์วิกเตอร์นะครับนี่ ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด ครับ สองร้อยสิบ ยางแปดสองห้าแต่งประมาณนี้เลยครับเราพามาเบิ่งข้างใน ตัวนี้สองร้อยสิบแรงครับ เจ โอ แปด อยู่ประมาณนี้ล็อกไว้กันครับประมาณนี้เลยโอ้ว่าห้างนี้เปิดได้ปะเดี๋ยวเบิ่งข้างใน
ที่เทียมเลยที่เทียมพร้อมดั้มเลยนะเออ
อ๋อ ตัวนี้เป็นล็อกไว้นะครับ
มีเลยมาดูได้เลยครับราคาประมาณเท่าไหร่อยากรู้ราคาโอ้สองหมื่นแปดพันพร้อมได้เฟรมพร้อมได้ที่เทียมนี่นะโอเคครับผมเดี๋ยวจะตามดู
ยางแปด ตัวนี้เป็นยางเก้าครับ ตัวนี้กะแปด อี คือกัน ตัวนี้แปด อี คือกันครับ ตัวนี้ยางเก้า โอ้ งามงามครับ งาม ในสเปคผมตะเก้าอะยางเก้านี่ว่ามันคักอยู่ครับ ยางใหญ่ได้เปรียบครับผม นี่ครับ จี โอ แปด สองร้อยสิบแรงมาครับ ยางเก่าตัวนี้งาม ถือว่างามเลยล่ะนี่แปดน็อตครับ โอ้ สูงใหญ่เป็นสภาพเบิ่งห้อยเชื่อมครับ คัสซี่โอเคครับคัสซี่โอ้เฟืองถ่ายไหมถ่ายแบบยังไงเลย เอ๊ะตัวนี้ ยางเก่าไหมเดี๋ยวนี้กำลังได้รับความนิยมครับยางเก่าเดี๋ยวนี้ แถว โคราชแถวภาคกลางครับส่วนมากใส่ผัก ใส่ยางเก่าครับ ตัวนี้สองร้อยสิบแรงครับโอ้ลาย ดูดันนี่ดีตัวนี้ ผ้าใบสวยงามเลยครับ พื้นพื้นกระบะครับตามนี้เลย ถือว่าโอเคใครหารถไว้ใส่ครับ ทักมาหน่อยเลยโอ้ธีรพงษ์กันช่าง สวยงามครับสวยงาม โอ้เสียงรถนะ เสียงเทอร์โบเสียงยังเสียงนกหวีด <laughs> นี่ครับโอ้ยแหนบ แหนบบนย่างนาครับ คัดซี่ถือว่าสวยอยู่ครับสวยงามอยู่ ยางเก้าร้อย เก้า ขอบยี่สิบ คัสซี่ก็โอเคครับ ตรงเครื่องกระบะ ปั๊มลม ใหญ่ เพิ่งเขาเก็บสีครับเก็บสีห้อยเชื่อมห้อยยังครับ ถือว่าเนียนอยู่ เนียนครับนี่เนียน ตามห้อยเชื่อมห้อยยัง ถังลมใหญ่ตัวนี้ สภาพ โดยรวม บันไดขึ้นสองขันเลย ตัวนี้ราคานี่โทรถาม ตามเบอร์เดี๋ยวเลยครับเบิ้งเดี๋ยวพาเบิ้งข้างใน สภาพข้างในมีแคปพร้อม มีรถมีแคปได้เปรียบครับเวลานอนหนางาน มีหม่องนอนมีหม่องอยู่หม่องเศร้าครับ โอ้ยรถบ่มีแคปนี่ ต้องเฮ็ดเบาะนอนต้องปรับเบาะนอน เบาะนี้ก็ต้องเอาออก เฮ็ดหม่องนอน สภาพประมาณนี้เลยครับนี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ สองร้อยสิบ เจ โอ แปด ครับ เดือนใหม่ประมาณนี้ ข้างในก็ถือว่า สภาพก็สะอาดดีครับ ใครสนใจ โทรกิ่งกลางได้ครับโอเคไงใจดี โอ้สูง รถในสูงอะเก งามครับสองคัน เป็นสีคือกันอีก คันหนึ่งยางแปดคันหนึ่งยางเก่าครับ นี่ใส่หมวกพร้อม นี่ยางเก่าครับ นี่มาเบิ่งยางแปด นี่ยางแปดครับ แปดสองห้าขอบยี่สิบ โมเมน แปดสองห้า ขอบสิบหกครับ สวยงามทั้งสองคันครับนะ ใครสนใจ อูที่ละพงครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งเบอร์ โทรตามเบอร์เลยครับอูธีรพงษ์การช่าง อยากได้คันใดสีใด รถคันใดครับ ราคาเท่าใดโทรถามได้เลยครับตามเบอร์ ผู้ใดสนใจคันใดสีใดกันราคามัน หลายคันโพดครับบอกราคาบ่ถือ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาแวะชมได้ครับ นี่ครับอยู่ติดทางสาย ซีเรนพยัคฆ์ชุมพลบุรีครับ สตึก พยัคฆ์ทางผาดสตึกครับเส้นนี้ อยู่ติดทางเลยครับ อูธีรพงษ์การช่าง ใครสนใจคันใดสีใดสเปคใด โทรสอบถามกันได้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ